วัวเกิดโรคระบาดที่ร้อยเอ็ดตรบลเล็กๆแต่ท่านไม่ได้แก้ไขมีแต่หนังสือแจ้งว่าตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคสัตว์ไม่ให้เคลื่อนย้ายแค่นั้นเองที่ท่านทำกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเชื้อระบาดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดไปทั้งภาคอีสานลามภาคเหนือไปทั่วประเทศเสียหายไปถึงสัตว์ที่อยู่ในป่าไม่ว่ากระทิงหรือวัวแดงป่วยไปหมดความเสียหายเกินหมื่นล้าน ตลาดนัดวัวควายปิดเป็นปีนายห้อยตกงานหมดเดือดร้อนหมดทุกอาชีพเพราะการบริหารที่ล้มเหลวที่ไม่ใส่ใจไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาไม่ทุ่มเทหลังจากนั้นข้าวที่ออกมาไร้ราคากิโลห้าหบาทความจนแผ่ขยายทั่วทั้งแผ่นดินพืชผักต่างๆของพี่น้องที่ปลูกปีนี้ก็ขายไม่ได้ราคาตัดทิ้งแจกทิ้ง ประกาศขาวเกิดือกิโลระบาดผมยังไม่เคยเห็นยังไม่พอเกิดโรคระบาดโรคหมูซ้ำก็คือโรคหมูที่ปกปิดกัน,นครับจงใจต้องก,กล่าวหาวรัฐบาลนี้จงใจร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงในการระบาดของโรคสุกรก่อนจะไปที่ไหนนะผมอยากให้ดูคลิปง่ายๆนะครับของชาวบ้านคนหนึ่งผมขอคลิปที่หนึ่งครับ เสียงไม่มีเสียงไม่ไดขอเสียงด้วยครับเดยคลิปที่หนึ่งนะครับก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่เลี้ยงหมูร้องห่มร้องไห้ครับเขาบอกเขารู้ว่าตั้งแต่ปี6-2เนี่ย เกิดโรคระบาดมัก็เสียเงิง,งทุกย่างไงทีศทางก็ต้องค่าใช้นี้กข้ไปแต่ถึงปากทองเข้ามาเนี่ยจทถนนใหญ่มาลายแม่น่ะเพราะมันไม่เลืออะไรแล้วทำมาทั้งชีวิตมึนก็หมดเท่านี้แหละ จินตนาจำจำรัดเกษตรกรชาวนาคนปรปฐมผู้ยึดอาชีพเลี้ยงสุกรมากว่า50ปีกระทั่งการระบาดของโรคที่เธอเชื่อว่าเป็น ASF หรืออะฮิวาแอฟริกาในสุกรราวปลายปี2562ถึงต้นปี2563ทําให้ต้องปิดฟาร์มสุกรขายที่ดินใช้หนี้กว่า4ล้านและสามีล้มป่วยด้วยอมัมพฤกษจากความเครียด6ซองนี้ระบาดทั้งเชียงใหม่เชียงรายก่นไง แล้วถึงจะมาเริ่มมาหกสามต้นปีเข้า,าคอนคทมมีมีหม้อที่ฆ่าย,ยาบริษัทยาคุมฟาร์มเนี้ยเขาก็จะบอกมาถึงตรงนั้นแล้วนะถึงตรงนี้แล้วนะเราะวังป้าต้องฆ่าเชื้อต้องจุง่มเท้าลกนกไม่ให้เข้าป้าก็คุมนกมันเนี้คุมหมดเลยไม่ให้เข้าเอาก็ระวังทุกอย่างลดเข้าออกก็ฉีดยาฆ่าเชือ้อคือเครื่องมาฉีดนี่เครื่องนี้อย่างแรงพ่นกระจายกันปักปักทางมันก็ไม่อยู่พอพูดไม่อยู่ปุ๊บเรารู้แล้วเป็นโรคนี้มาแล้วถึงแล้ว พอทึงมันก็ตายครั้งแรกคือแรกตายตัวแรกพอคืนที่ต้องตายซ่องคืนที่ตามตายซามใช่แล้วพอตายตัวจะม่วงม่วงเหมือนเหมือนเพิร์ดเหมือนโรคเพิร์ดหูม่วง,ม,วง,ม,วง,ม,วงม่วงตามตัวตามจุดคือม่วงนี้แล้วจะ่ายไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งให้ป่าเราเราก็ต้องรีบทยอยไายเลยตอนนี้ถูกแพงเราก็ต้องรีบทยอยออกปัจจุบันฟาร์มของจินตนาปิดร้างมานานกว่าสองปีรวมถึงฟาร์มสุกรอื่นๆในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนคปรปฐมที่ทยอยปิดจนหมดอำเภอ แม้ว่าทั้งตนเองและเพื่อนเกษตรกรอยากกลับมาเลี้ยงสุกรอีกครั้งแต่ทว่าความกังวลเรื่องโรคระบาดยังไม่หมดไปโอ้โหมันก็เจ็บปวดเลโอ้โหข้ามาขอกมูลน้ำตาไหลอะ่ะตาพยาคามพูดสงสารลูกเล็กๆที่ตายมันมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างทีศทางก็ต้องข่าใช้นี้ก็ไป แบ่งหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยเอานนใหญ่มาไลยแม่นะเพราะมันไม่เลืออะไรแล้วทำมาทั้งชีวิตมันก็หมดเท่านี้แหละขณะที่เมื่อวันที่11ม,มกราคม2565 <c oughs> กรมปรรศุสัตว์ไทยระบุว่ามีการสุ่มตรวจสุกรทั้งหมดชาวบ้านเกษตรกร,กรหมดตัวนี่ทุ่วมหัวถูกฟ้องยังดีนะครับป้าจินานาใน มีที่ที่จะขายได้แต่เกษตรกรอีกเกือบสองแสนลายไม่มีอะไรจะขายนะครับหมดเนื้อหมดตัวถูกฟ้องล้มละลายเรื่องเดสารเยอะแยะไปหมดมีคนมาล้องกับพวกผมเนี่ยครับแต่ละคนก็ได้ยินมางมดว่ามันเป็นความเจ็บช้ำจากการที่ท่านรวมหัวจงใจปกปิดจนกระทั่งทำให้เกิดโรคระบาด ความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนน้ำตาของเกษตรกร,ร,กรที่เกิดขึ้นทั้งแผ่นดินแต่ละคนสสกลับไปบ้านก็ได้ยินคนมาเล่าในพักตลอดว่าตายแล้วแย่แล้วบทอาชีพเกษตรกร,ร,กรไม่น้อยนะครับไม่ใช่เหมือนท่านลําตีมาตอบเมื่อกี้ว่ามีแค่8 0ดหมื่นตัวไม่จริงแ0ดหมื่นลายนะครับเกษตรกรสองแสนหนึ่งหมื่นกว่าลายวันนี้ ประมาณสองแสนลายที่ล้มหายตายจากแต่ลายใหญ่เจ้าสัวพงอาจขึ้นสร้างกำไรอย่างมหาศาลที่จริงโลกนี้มันเกิดตั้งแต่ปีหกหนึ่งระบาดหนักในประเทศจีนคนเลี้ยงหมูเขาทราบครเขารู้กันหมดครับเขาพูดกันทั่วไปผมก็ได้ยินจากชาวบ้านบอกว่าโลก ASF มาแล้วอหิวาอักากมาแล้วปีในปี6กสอง ในต้นเดือนกันยาหกสองนั้นแม่น้ำลวกนะครับที่จังแสนในประเทศเพื่อนบ้านทิ้งหมูลงมานะครับลอยเต็มแม่น้ำวันนั้นท่านประพัฒก็ไปกรมบริษัทก็ไปดูรู้ว่าเป็นโรคอะไรก็พูดก,กันทั่วครับไอวาแอาฟริกาปลายเดือนธันวากันยานะครับระบาดมาที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหมูตายยะแยะครับ ลัสมีหนึ่งกิโลหมูตายเป็นพันตัวฟ้าหมูต่างๆเดือดร้อนหมดผมเองใกล้เชียงรายครับพะเยาชาวบ้านก็มาเล่าทั้งน้ำตาว่าหมูเขาตายเขาเดือดร้อนก็ฟังข่าวตลอดว่ามันเป็นอะไรกันแน่เอาผมก็มารู้เอา้าในปีหกสองเนี่ยครับสสพักผมเนี่ยท่านกฤษดาตันเทอร์ทิศหนองคายก็บอกอีสานก็ระบาดเยอะจะทำยังไงดี ก็เลยทำหนังส <ral ended> ือนะถึงประธานนะครับก็มาขอเป็นกระทู้ถามแต่ท่านตอบในราชกิจจาท่านตอบดีมากครับท่านรับดีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยผมท่านกิจจาก็ไปรายงานพักว่าเขาตอบมาแล้วตอบมาดีมากท่านตอบมาว่าจัดให้เป็นวาระแห่งชาติโอ้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสสว่าพรรผมก็เบาใจครับอย่างนี้เขคงไม่มีปัญหาโรคระบาดแล้ จัดเตรียมแผนความพร้อมเฝ้าระวังควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกรที่สองยกระดับแผนเตรียมพร้อมเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกรข้อที่สามจัดตั้งวอลุ่มทั้งส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนมาตรการมีอธิบดีกรมศัตร์เป็นประธานภูมิภาคให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานตอนรำตีมาแล้วครับรีบขึ้นมาครับซ้อมรับมืออหิวาแอฟริกาสุกรทั้งประเทศ เตรียมความพร้อมห้องปฏิบการวินิจฉัยร่วมมือกับองค์กรสุขภาพสัตว์ OIE และองค์การ FAO ของสหประชาชาติท่านบอกมาตรการนี้ผมเบาใจครับท่านบอกต้องเอ็กซเรย์ข้อประตูบ้านเฝ้าระวังขึ้นทะเบียนประเมินความเสี่ยงด้วยแอปเคชั่นสมาร์ทพลัดโอ้ทันสมัยมากครับรู้เร็วควบคุมเร็วสงบเร็วท่านบอกอย่างนี้ครับ สสภาคผมได้เอกสารมาก็อธิบายในพรคไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลเขาเตรียมพร้อมเนี่ยระบบเนี้ยไม่มีระบาดหรกแก้ไขได้เป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านครับท่านประชุมกันกี่ครั้งเป็นวาระแห่งชาติท่านทําอะไรไปบ้างผมก็อยากดูวาระการประชุมว่าท่านประชุมกันกี่ครั้งผมทราบมาเนี่ยท่านประชุมกันไม่กี่ครั้งแต่ทุกครั้งที่จะประชุมนะท่านเบิกเงินทั้งนั้นนะครับ ท่านเตรียมเงินจะเบิกเงินนะฮะจะใช้งบประมาณทั้งนั้นแหละครับในวาระแห่งชาติเนี่ยวันที่5เมษายน62ท่านอธิรัฐมนตรีคนก่อนเสนอวันที่9เมษายน62คอรอมอมีมัติเห็นชอบรับมือเป็นวาระแห่งชาติทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านรู้ไหมครับท่านเบิกเงินวันที่9เมษายนเนี่ย5สามล้าน ยี่ี่มีนา6กสามห้าร้อล้านสองกุมภาสองร้อยเล้านหกกรกฎาหนึ่สีล้านท่านเบิกเงินไป996ล้านบาท4ครั้งนะครับแต่ทุกครั้งเนี่ยท่านบอกในนั้นนะครับว่ามันเป็นอายิวาอฟริกาเพื่อป้องกันแต่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยมาบอกผมท่านอธิบดีมาบอกตลอดว่าเป็นโรคเพ์ด ท่านบอกอย่างนี้ครับเพราะท่านบอกไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ท่านไปเบิกเงินหลวงเนี่ยเบิกงาประมาณแผ่นดินท่านบอกเพื่อป้องกันโลกอีิวาแอฟริกาท่านทําไมไม่บอกว่าท่านเบิกเงินไปใช้ในการแก้ไขปัญหาโลกร้ิดท่านทําไมไม่พูดความจริงท่านไม่ได้โกหกแต่พวกผมไม่ได้โกหกแต่ประชาชนคนในชาตินี้ท่านโกหกไปถึงเอ o ท่านโกหกไปถึง อ,องค์กรควบคุมโรคระบาดสัตว์ท่านโกหกครับแล้วมันจะทําให้ประเทศชาติเราเสียหายขนาดไหนผมเองนะครับก็ดูหนังสือข้อมูลจากกรมบรุสัตว์ครับท่านบอกว่าสาเหตุแอฟริกาสุกรที่มันระบาดและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นความล้มเหลวท่านอ้างถึงประเทศจีนล้มเหลวเวียดนามล้มเหลวลาวล้มเหลวกัมพูชาร่ล้มเหลวเพราะป้องกันไม่ดีส,สอง ไม่ทราบว่าหมูติดเชื้อสามเร่งขายหมูที่ไม่รู้ว่าหมูป่วยสี่ท่านบอกว่าปกปิดข้อมูลโค้อเท็ิงนะัจะทําให้การป้องก,กนันโรคนี้รมเหียวจะทําให้เกิดปัญหากับการแก้ไขปัญหาโรคนี้ก็หนังสือจากกรมบริษัทที่ท่านบอกว่าแม้แต่เลือดหมูหยดเดียวจะทําให้หมูมันตายทั้งเราทั้งคอบทั้งฟาร์มไม่เหลือก็ท่านบอกอย่างนี้ตลอด แล้วก็สิ่งสําคัญนะครับผมอยากให้ท่านฟังว่าใครเป็นคนปิดบังบ้างขอคลิปที่สองครับประเทศไทยเป็นประเทศเดียวครับที่ปฏิเสธการคงอยู่ยของ,งโรค,คร,ระบาด A S F ภายในประเทศไทยมาโดยตลอดรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายข้าราชการเองปฏิเสธว่าไม่มีไม่เคยไม่เห็นผลแลบ,บบอกว่าไม่พบอ,อฮิวาแอาฟริกา ไปพบ PRS นี่แหละครับคือเราไม่ใช่ว่าไมา่ยอมรับคือรายงานมาอย่างนี้โรคในสุกรที่ตายมากมายมีด้วยกันสามโรค 1. ASF อัฟริกัน F, สอ PRS ระบบสืบพันธุ์และระบบหายใจ 3. CSF อีิวสุกรดังนั้นโลกเนี้ยอย่างที่ท่านพูดถูกมันทำลายระบบการเลี้ยงหมูลายเล็กลายน้อยหมดตัวเหลือแต่ลายใหญ่ทุกเพราะเขามีเงินเขาสามารถจะดูแลได้นี่ไงครับท่านมาตอบในสภานี่ไงครับเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนเองท่านรัฐมนตรีมาตอบเองว่าไม่ใช่ไม่ใช่ออฟริกาสุกรเป็นโรคเพริร์กัโรคเพิร์นี่ใครก็รู้ครับ คนเลี้ยงหมูคุณยายจินตนาเมื่อกี้ก็ทราบว่ามันไม่ใช่มันเป็นไอวแอฟริกาคนทั้งประเทศรู้ครับใครก็รู้หมดคนเลี้ยงหมูทุกคนรู้ตั้งแต่ระบาดมาแล้วเนี่ยสาประเทศเขายอมรับว่าเป็นโรคไอวแอฟริกาแต่ท่านรัฐมนตรีก็บอกเพิร์ตมันยังไงกันแน่เนี่ยเพิร์ตเนี่ยเขาว่าเพิร์ตเนี่ยครับท่านรู้ไหมครับมันมีวัคซีนป้องกันมันมียารักษา ถ้ามันมีวัคซีนป้องกันและยารักษาทําไมต้องไปทําลายหมูเขาทั้งประเทศครับท่านค่าหมูเขานะครับจ่ายไปเจ็ดสิบห้าจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างหลอกลวงว่าจะจ่ายค่ากบฝังท่านกบฝังเนี่ยมันไม่ถูกวิธีด้วยซ้ําไปนะครับผมก็เห็นคลิปที่ท่านไปถ่ายไม่อยากเอามาเผยแพร่ไม่ได้ฆ่าเชื้อด้วยซ้ําไปในการที่ท่านใช้เงินเนี่ยงบประมาณหลายครัง้งหลายหนมีครัง้งหนึ่งท่านไปซื้อ เพื่อทำลายซากหมูหรือรถเผาหมูอะไปเผาที่ไหนบ้างครับฝังหมดรถเดนเอาไปไว้ที่ไหนสามคันเขคว่าคันละสามสี่ิบล้านเผาหมูตัวหนึงใช้น้ำมันห้าสิบริตต้นทุนไม่มากมายมหาศาลเนี่ยถ้าเราอะไรมาคิดเงินทองประเทศนี้แทบไม่มีอยู่แล้วเห็นนายกมาบ่นเนงบประมาณไม่มีบ่นแล้วบ่นอีกก็ท่านใช้เงินกันอย่างนี้ครับอยากซื้ออะไรก็ซื้อซื้อแล้วมันไม่ใช้ไม่ได้ ท่านไปเผาหมูที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวท่านตอบผมหน่อยนะท่านรัฐมนตรีท่านมาเนี่ยอนีตร้อ,องอธิบพดีก็อยู่ท่านดูคลิปที่สามนะครับขอคลิปที่สามรองอธิบดีชี้แจงให้ชัดเจนเลยครับก็ที่ผ่านมานะครับปรมัตศาสตร์เนี่ยเรื่องโรคระบาดเราเรามีความเฝ้าระวังหรือเข้มงวดมาโดยตลอดนะครับ <S <S เราก็ได้ร่วมมือกับทางสมาคมผู้เสียสุแห่งชาติ ทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยในการป้องกันโรคมาโดยตลอดนะครับจากที่มีปรากฏสื่อในสื่อมวลชนต่างๆนะครับว่ามีโรคไอว่อาเอฟกาในสกรเนี่ยจริงๆกรมสัตว์ก็ได้ตรวจสอบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับหากว่าเราดำเนินการครบถ้วนแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงนะครับเราจะรายงานให้สื่อมวลชนทราบต,ตามความจริงทุกอย่างเราจะมีการปกปิดก็คือโรคทั่วไป,ปนที่ผมบอกอย่างเช่นโรคพยาออะไรมันมีอยูแ่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วแต่เอฟเอสที่ที่เรา จากข้อมูลเนี่ยยับบอกว่าไม่มีท่านรองพิดีไปกับรัฐมนตรีนะครับท่านประพัสนี่ท่านรวดเร็วทันใจนะครับคิดไวไปไวโอลไปที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่เอาท่านรองทพิบดีไปยืนคุยกับชาวบ้านเลยตอบเลยบอกไม่มีโรคนี้ไม่มีไม่เคยเห็นไม่เคยพบหมูตายไปทั้งประเทศนะครับเหลือแต่ลายใหญ่หญๆเท่านั้นที่รอดในระบบ Security ที่ดีไบโ Security ที่ดีนะั้นหมูลอดฟาร์มชาวบ้านตายหมดครับท่านเรื่องมันมาแดงเมื่อปี6-3ปีนั้นเป็นปีทองนะครับพวกท่านดีใจรัฐบาลดีใจขายหมูออกไปได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ถึง340เปอร์เซ็นต์ของจำนวนส่งหมูเป็น2 0 0 0 0กว่าล้านซีนส่วนหมูอีกประมาณ2 0 0 0 0กว่าล้านแล้วก็หลายชนิดเกี่ยวกับกรุงเชียงเลือกผลิตพันหมูทั้งหลายอีกหลายหมื่นล้านครับ ปีหนึ่งรายรายได้เข้าประเทศเป็นสามแสนเป็นหลักแสนล้านผมเข้าใจครับเข้าใจว่าท่านบ้องปันเพื่อให้บริษัทใหญ่มันขายได้ครถ้าบอกเป็นเอเบสจะส่งออกไม่ได้ท่านเก่งตรงนี้ครท่านเก่งตรงนี้ท่านเลยไม่บอกข้อเท็จจริงพอไม่บอกข้อเท็จจริงน่ะปัญหาก็เกิดขึ้นครับชาวบ้านฟังท่านบอกว่าเป็นเพิร์สพอหมูตายก็เข้าใจเป็นเพิร์สไปซื้อแม่หมูมาใหม่ เอาลูกหมูมาลงในฟาร์มอีกอยู่ได้สองสามที่ตายอีกครับเด็ยบางคนโทรมาหาผมเมื่อวานว่าเสียหายรอบสองนี่สี่แสนบาทเพราะเชื่อท่านงี้ยท่านบินไปเชียงใหม่ท่านดีใจท่านบอกโอ้เดี๋ยวเอาเงินมาให้อีกอราฐบาลเตรียมไว้อีกหลายร้อยล้านกู้ให้เขาแนะนํนาให้ชาวบ้านกู้ครับชาวบ้านเขาก็รู้ว่ากู้กู้กู้เขาไม่ได้แบบเป็นรัฐบาลที่ชอบกู้เงินเขาไม่อยากกู้แล้วครับกู้แล้วไปเลี้ยงหมูหมูตายแล้วทําไงครับ เป็นหนี้ซ้ำหนี้ซ้อนแล้วก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะค้ำประกันเงินกู้ให้เขาเหรอท่านจะให้เขาล้มละลายสองครั้งสามครั้งอย่างนั้นเลยเหรอครับอันนี้คือปัญหาผมถึงบอกว่าพวกท่านเนี่ยรู้รู้กันหมดครับเพราะรู้ว่าขายหมูดีขายหมูออกไปได้ส่งออกได้ทั้งหมูเป็นหมูซีกและชิ้นส่วนหมูทั้งหลายท่านขายได้ครับใครได้นะครับประโยชน์เรื่องนี้ มันปกปิดแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้นะครับการปกปิดการปกปิดนั้นผู้บริโภคแบกค่าใช้จ่ายนะครับในด้านอาหารโปรตีนพอหมูขึ้นอย่างอื่นขึ้นตามหมดทุกอย่างแต่คนเลี้ยงหมูเจ๊งครับรัฐบาลนี้ทําลายประเทศและเกษตรกรไทยย่ให้ยับที่สุดในประ,ประวัติศาสตร์ที่ผมเกิดเป็นคนมาเนี่ยครับเท่าที่เคยเห็นเป้าหมายท่านเคยพูดนะครับนายกบอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารของโลก มันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วท่านนายกประยุทธ์ท่านมาก็ดีครับฟังหน่อยครับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะท่านไปปกปิดเรื่องนี้นะครับโกหกไปทั้งทวีปเอเชียโกหกไปหลายๆห,หน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องโรคระบาดก,การโกหกเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านนายกรู้เห็นเป็นใจไหมผมสงสัยท่านน่ะว่าท่านนั่งมาเป็นหัวโตเนี่ยเป็นนายกเริ่รมออน,นตรีพอร์มอนุบัติเงินไปสี่ครั้งเก้าร้อยกว่าล้าน บอกว่าเป็นไอวาแอฟริกาท่านทำไมไม่บอกไปเอาไปแก้ไขโรคเพิร์ล่ะครับที่ท่านว่ามันระบาดเนี่ยทำไมต้องโกหกประชาชนทําไมต้องประกโกหกคนทั้งโลกท่านเชื่อไหมครับอาทิตย์บดีเคยให้สัมภาษณ์นี่บอกว่าผมผมได้สิบนาทีครับท่านประธานครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าบอกความจริงไปว่าเป็นโรคไอวาแอฟริกา เราจะส่งออกหมูไม่ได้ถึงปีเจ็ดสามมันจริงเหรอครับอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านถึงได้ปกปิดถ้าวันนั้นท่านบอกความจริงเกษตรกร,ร,กรที่รู้ว่าโลกนี้มันระบาดมาแล้วเหมือนกับทุกทุกคนที่ทราบถ้ารัฐบาลนี่พูดความจริงกับประชาชนมันจะเป็นอะไรครับ mm hmm. เขาจะได้เตรียมตัวไม่ให้คนอื่นเข้ามาในฟาร์มหมูตัวเองการเที่อารถมาจับหมูก็ต้องไปจอดข้างนอก ไม่ให้เข้ามาเพราะมันจะติดเชื้อคนที่เลี้ยงหมูวันนี้ฟาร์มเปิดที่เขาลอดก็มีนะครับคนเลี้ยงหมูไม่ออกไปไหนขากลับเข้ามาต้องฆ่าเชื้อทั้งคนและอุปกรณ์ทั้งหมดฟาร์มหมูเขาก็ลอดแต่ท่านบอกเป็นเพิเพ่เพิดเพิดแม้แต่ในสภาตั้งต่ทีเขามาบอกเป็นเพิดผมก็ไม่เข้าใจจนกระทั่งวันที่เจ็ดธันวานะครับในขณะตอนนั้นน่ะก่อนวันที่เจ็ดธันวาเนี่ยพวกผมก็ออกมาพูดนะครับ สื่อก็สัมภา,า,าษณ์ปรากฏตอกกาบขอบคุณสื่อมวลชนทั้งประเทศไปดูฟาร์มหมูเห็นหมดนะครับฟาร์มเฮียนั้นฮียนี้จังหวัดนั้นจังหวันี้ป่วยเป็นโรคทั้งที่ฝังที่ใส่โอค์เก็บน้ำไว้ก็มีทิ้งระเกะระกะศเขาก็บอกเป็นเอเบสบดมาในสภาท่านก็ยังตอบว่าเป็นเพิดจนกระทั่งภาคีเครือข่ายจัตวแพ14มหาวิาลยเขาลงลงน้มร่วมกันครับทนไม่ได้ ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมวุฒสัตย์สื่อมวลชนไปจี้ถามท่านท่านบอกผมยังไม่ได้รับหนังสือครับเอกสารไปไหนไม่รู้เขาก็บอกนี่มีเลขรับเลขส่งถ้าก็บอกจะตั้งกรรมาการสอบสวนตอนนี้สอบสวนไอ้รหนังสือหายผมยังสงสัยครับด้านนอกจากนั้นยังมีหนังสือจากเกษตรกร,กรโดยเฉพาะสากรณ ชาวสากรจังหวัดชนบุรีทำหนังสือกาบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีก่าบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยอธิบดีสี่ฉบับครับอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านดูท่านนายกได้รับไหมแสดงว่าหนังสือพวกนี้เวลาส่งหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยขบวนการหมูเนี่ยมันมีคนมีอํานาจมากนะครับมีผลประโยชน์มากมายยังไงครับหนังสือมันถึงหายหมดอ่ะท่านถึงไม่ได้รับ ท่านถึงไม่รู้สุดท้ายสื่อจี้มากๆสัมภาษณ์เนี่ยต้องขา่าคุณนะถ้าไม่มาช่วยมาจี้ผมตอนนั้นก็ไม่ไหวพักเพื่อไทยลบจะไม่ไหวนะครับเพราะทั้งอธิบดีทั้งนักบีอตอบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีสุดท้ายสื่อมวลชนลงไปหลายๆที่เนี่ยออกทุกช่องทุกข่าวทุกรายการทั้งหนังสือพิมพ์ทุกอย่างเฉลยมาหมดว่าเป็นโรคอวาแอฟริกาโดนกดดัน,นดักอาิบดีปถึงอ้อมแอม ดังให้คนไปตรวจตัวไหนครับไม่ได้ตรวจฟา้าหมูไปตรวจที่โรงฆ่าสัตว์สองสารอตัวอย่างบอกเจอตัวอย่างหนึ่งเงียบเงียบนิดเดียวเป็นไงครับสุดท้ายมายอมรับว่าหนึ่งตัวอย่างเอาพออยู่ได้ไปอีกสิบกว่าวันบอกระบาดไป18จังหวัดแล้วมันไปไวขนาดนั้นหรครับท่านรายงานกันมาโดยตลอดผมเห็นรายงานของ ทุกที่นะครับแรงมานที่หมูตายเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นโรคเพิร์ม,มาตลอดพอเอเสตัวแรกเกิดขึ้นถ้าไปดูสิหนังสือของกงรมปศุสัตว์มีไม่รายงานเรื่องเพิร์อีกไม่มีละมันหายไปได้ยังไงพอเอเสมาเพิร์หายก็แสดงว่าข้อที่จริงมันมีท่านพวกท่านก็ภูมิใจรักหนาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หมูลงท่านรู้ไหมช่วงปีหกสามเนี่ยหมูขายดีพอปีหกสี่หมูเป็นโรค ทั้งเป็นโรคไม่เป็นโรคเพราะรู้ว่าโรคระบาดฆ่าหมูแช่ห้องเย็นไว้ไงครับแต่ท่านไม่รู้นี่สุดท้ายในเด็ขับเขาใช่ไหมเขาบอกไปดูที่หมูมีหลายแสนกิโลผมบอกไม่ใช่มันหลายล้านเจอเท่าไหร่ยี่สิบห้าล้านกิโลเขาไม่รู้อ่ะมีทั้งหมูที่เป็นโรคและไม่เป็นโรคนะครับยี่สิบห้าล้านกิโลนะ่ะความจริงมันมีมากกว่านั้นอีกในห้องเย็นที่เก็บพืชผักผลไม้นี่กรมประสาทบอกนี่เอกสารผมฟังท่านน่ะ บอกว่าถ้าแช่ห้องอแค่แข็งเนี่ยอยู่ได้พันวันอยู่ได้พันวันนะครับสามปีกว่านะถ้าอยู่ในตู้เย็น,นเฉยเนี่ยอยู่ได้ประมาณสามร้อยวันเนี่ยครับถ้านก็บอกอย่างนี้แต่ไปไว้ในห้องเย็นแถวนั้นนะผมถามว่าวันนี้ท่านเข้าไปตรวจห้องเย็นท่านตรวจซากหมูไหมมีไหมเอเอสอะเอาหมูไปขายทั่วประเทศไอ้หมูชายแดนตายหมด จังหวัดเล็กๆน้อยตายหมดต่างจังหวัดตายส่งหมูออกไปเนี่ยไม่ได้ตรวจโรคถ้าตรวจโรคมันไม่ระบาดอย่างนี้บางฟาร์มเขาบอกผมว่าท่านนายกฟังนะตายจนฆ่าไม่ทันทําไงเอาไปบดให้ปลาปลาดุกกินปลาดุกกินปลาติดโรคอะ่ะคนเอาปลาดูกไปกินก็ติดโรคอีกระบาดไปทั่วนปปเนี่ยปกปิดจะทําให้โรคระบาดนี่ท่านรับผิดชอบกันยังไงบ้างเนี่ยมันไม่ได้เสียหายแค่ หลักแสนล้านนะครับในกรมบริษัทประเมินไว้ว่าแสนห้าหมื่นล้านถ้าโลกนี้ระบาดแต่ในความเป็นจริงหลังจากโลกนี้ระบาดแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยที่ปิดตัวไปเนี่ยมันมากกว่านั้นท่านคิดดูนะครับถ้าเสียหายไปสองแสนฟาร์มกระดาษเล็กครอบครัวหนึ่งมีห้าคนคนตกงานเป็นล้านเพราะความปกปิดนี่แหละครับทําไมท่านตกปกปิดมันมีอะไรกันนะครับตกปกปิดอ่ะ สาบานได้ไหมว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นโรคไอวาอฟริกากล้าสาบานกันไหมไปวัดพระแก้วกันไหมโกหกหลอกลวงปกปิดซ่อนเล้นเพื่อประโยชน์ของใครใครได้ตังค์บ้างพูดนี่มันพูดได้นี่นะครับเขาเรียกว่าการทุจริตทางนโยบายรู้เห็นเป็นใจปิดบังซ่อนเล้นจงใจผมยังสงสัยว่าทำผิดกฎหมายไหมเนี่ย ท่านบอกเป็นเพิดเป็นเพิ่ดเป็นเพิดทุกวิชาทนาทีแต่ท่านเบิกเงินในนามของอวาแอฟริกามันเข้าหนึ่งห้าเจ็ดไหมเนี่ยรักกฎหมายฟังหน่อยได้ดูเดียดูได,ด,ได้มันทำอะไรกันเนี่ยมันน่าเศร้าใจนะครับถ้าผู้บริหารประเทศพวกนี้ไม่พูดความจริงผมไม่แน่ใจผมก็บอกนายกไม่ได้ไปยุ่งเงินหมูเนี่ยมันน้อยเกินไปอะ่ะไม่เท่าไหร่แต่ใครได้เนี่ยผมไม่รู้ผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมบอกให้ฟัง ท่านไปตรวจสอบกันเองนะครับทนายกท่านอยู่ที่นี่ท่านฟังนะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมไปท่านเนี่ยผมจะสั่งให้ตรวจสอบฟามหมูต่างๆทั่วประเทศโดยให้อาจารย์มหาวิทยาลัยที่สอนด้านสวแพทย์ไปตรวจสอบขุดซากหมูว่ามันจริงหรือมันเท็จทำไดครับท่านตรวจสอบเนี่ยถ้าท่านตรวจสอบให้เนี่ยท่านทำจริงจังเนี่ยเอาจริงเขาจังหาคนผิดมาลงโทษเนี่ยต่อไปผมจะเป็นองค์ประชุมให้ท่านนะ่ะ พราะท่านทจริงจังอ่ะผมยกมือให้ท่านด้วยนะถ้าใครอภิปรายไม่ไว้ใจท่านหนึ่งท่านหนึ่งอ่ะท่านต้องทาตรวจสอบสิใครมันโกหกท่านหลอกท่านให้นั่งหัวโตแล้วเบิกเงินออกไปใครมันได้ประโยชน์สอบสวนสิครับเอาจริงเอาจังบักกี้ท่านก็ผมก็ดีใจท่านบอกว่าท่านไม่ชอบการทุจริตผมก็ฟังมาหลายคนก็ท่านทําอย่างนั้นจริงๆท่านซื่อสัตว์แต่คนอื่นผมไม่รู้ เขาเล่าไว้อย่างนั้นท่านก็ตั้งกรรมการแค่ท่านสั่งให้ตรวจสอบอะเอาภาคีสิบสี่าคีครับตรวจสอบภายในเจ็ดวันท่านรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดกับประเทศนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการจงใจร่วมกันปกปิดโรคระบาดปกปิดยังไม่พอหลอกไปว่าเป็นโรคอื่นอีกผมไม่เข้าใจจริงๆมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้อย่างไรในสภานี้ในรัฐบาลนี้ในประเทศนี้ ผมก็เหนื่อยกับท่านนะเห็นปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างท่านนายกสงสารท่านอยู่ครับงูก็จะมากัดท่านอีกเนี่ยครับผมเนี่ยไ,ไอภิปรายวันนี้มันลงมติไม่ได้อะก็ฝากพี่น้องประชา,าชนคนไทยทั้งประเทศครับท่านไปช่วยผมลงมติวันเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับครับขอบคุณนะครับท่านนายก